มอแกน คือชนเผ่าเร่ร่อนแห่งท้องทะเลอันดามัน หลายร้อยปีที่ผ่านมา ชนเผ่ามอแกนท่องไปตามหมู่เกาะมะริดในพม่า ลงมาถึงชายฝั่งด้านตะวันตกของไทยอย่างอิสระเสรี กลุ่มชาวเลที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ได้แก่ มอแกน มอแกรน และอุรักลาโวย แม้ทั้งสามกลุ่มจะใช้ภาษาที่ต่างกัน แต่ภาษาเหล่านี้ล้วนจัดอยู่ในตระกูลออสโตรนีเซียน ปอลาวลาตะ คือชื่อที่ชาวมอแกนใช้เรียกหมู่เกาะสุรินทร์ ซึ่งเปรียบเหมือนบ้านที่พักพิงอาศัยในช่วงมรสุม เพื่อเตรียมออกเดินทางอีกครั้งหลังคลื่นลมสงบ วิถีชีวิตเช่นนี้ดำเนินมานานมากกว่าร้อยปี ก่อนการจัดตั้งอุทยานแห่งชาติ กระทั่งภายหลังเหตุการณ์สึนามิ ชาวมอแกนกว่า แปดสิบ หลังคาเรือน จึงถูกจัดหลักแหล่งให้อยู่ร่วมกันที่อ่าวบอนใครๆก็รู้จักชาวมอแกนในฐานะนักล่าแห่งท้องทะเล ชนเผ่าชาวเลกลุ่มนี้ดำน้ำเก่งเป็นที่หนึ่ง และยังชีพด้วยการพึ่งพาแหล่งอาหารจากใต้ผืนน้ำแต่ในปัจจุบันเมื่อถึงฤดูเปิดเกาะหลังมรสุม เราจะพบชาวมอแกนจำนวนไม่น้อย ผันตัวเองมาทำงานต้อนรับนักท่องเที่ยวที่หมู่เกาะสุรินทร์ด้วย ขณะเดียวกัน ชาวมอแกนยังคงนับถือผี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในธรรมชาติและวิญญาณบรรพบุรุษ ในพิธีสำคัญอย่างเลอเองนอบง ที่จัดขึ้นช่วงเดือนเมษายนของทุกปี ชาวมอแกนจะฉลองเสาวิญญาณบรรพบุรุษ และลอยเรือเพื่อสะเดาะเคราะห์ เรือมีความหมายสำหรับชาวมอแกนอย่างที่สุด โดยเฉพาะเรือกาบาง ที่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชาวเลมอแกนอย่างแยกแยะไม่ออก เนื่องจากเป็นทั้งบ้าน พาหนะ เครื่องมือทำกิน รวมถึงเป็นที่เกิดและที่ตาย กาบาง เป็นเรือไร้ตะปูที่สร้างจากไม้ระกำและเชื่อมด้วยเถาวัลย์ เมื่อชาวเลมอแกนขึ้นมาตั้งรกรากริมฝั่ง กาบางจึงค่อยๆเลือนหายไปจากวิถีปัจจุบัน ชาวมอแกนผู้พิชิตคลื่นลมทะเลมาหลายชั่วอายุคน กำลังเผชิญหน้ากับคลื่นความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่าครั้งไหนๆ ถิ่นฐานบ้านเรือนและที่ทำกินแต่ดั้งเดิม กลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายหลังการเกิดขึ้นของอุทยานแห่งชาติ ชาวมอแกนไม่สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานในฐานะคนไทย เนื่องจากยังไม่ได้รับสัญชาติ อีกทั้งอัตลักษณ์ของชาวมอแกนยังถูกกลืนหายจากการมาถึงของวัฒนธรรมเมือง หนทางชีวิตของชาวมอแกนรุ่นใหม่ดูเหมือนยิ่งห่างออกไปจากบรรพบุรุษ ลูกหลานยิปซีแห่งท้องทะเลในวันนี้ บางคนไม่สามารถดำน้ำได้แล้ว นี่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับชนเผ่าซึ่งได้ชื่อว่าเป็นพรานดำน้ำที่ยอดเยี่ยมเหนือใครๆ อนาคตของมอแกน ชนเผ่าชาวเลแห่งหมู่เกาะสุรินทร์จะเป็นอย่างไร คำตอบของคำถามนี้จึงยังคงเลือนลาง